เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่เรามาดูข้อมูลทางวิชาการนะครับจากบริษัทแอปพลายเคมได้ให้รายละเอียดในเรื่องของเชื้อไตรโคเดอร์มาหรือไตรซาน ไตรซานนั้นจะมีอัตราความเข้มข้นที่สูงมากนะครับสูงกว่าในผลิตภัณฑ์อื่นๆก็คือประมาณสิบยกกำลังแปดคือสองคูณสิบยกกำลังแปดนั่นหมายถึงว่ามีจำนวนสปอร์เป็นล้านล้านสองล้านกว่าตัว โดยในส่วนของตัวไตรซานนั้นได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นวัตถุอันตรายจากกรมวิชาการเกษตรเป็นรายแรกและก็ได้รับใบ จี เอ พี อย่างถูกต้องนะครับ ในคำแนะนำในการใช้ไตรซานนั้นยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นการผลิตพืชอินทรีย์จากในส่วนของ เขาเรียกว่า Organic Thailand สามารถใช้กับพืชออร์แกนิกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในด้านของเทคโนโลยีโดยเฉพาะในการผลิตการคัดแยกสปอร์และก็เส้นใยนั้นไตรซานประกอบไปด้วยสปอร์ของไตรโคเดอร์มาที่พร้อมจะออกไปปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าเป็นสปอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดออกฤทธิ์ในการป้องกันและกำจัดโรคโดยอย่างรวดเร็ว กว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาโดยทั่วไปในท้องตลาดซึ่งอาจจะมีทั้งในรูปสปอร์อาจจะในรูปของเส้นใยซึ่งบางครั้งนั้นอาจจะเป็นอยู่ในลักษณะที่มีเปอร์เซ็นต์จำนวนเส้นใยหรือสปอร์ต่ำหรืออาจจะมีเชื้อปนเปื้อนเขาเรียกว่าเชื้อจุลินทรีย์อื่นๆนั้นปนเปื้อนอยู่ โดยเฉพาะไตรซานนั้นอยู่ในรูปของผงสำเร็จรูปที่มีความเข้มข้นสูงพร้อมใช้งาน ดังนั้น เราก็จะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเรียกว่าไม่มีการสิ้นเปลืองหรือเมื่อเราที่จะนำไปขยายเนี่ยเราสามารถที่จะไปขยายเชื้อหรือไปต่อเชื้อได้ในกรณีที่เอาไปขยายต่างๆก็จะทำให้มีอัตราความเข้มข้นสูงนะครับนี่คือรายละเอียดเพิ่มเติมจากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดในเรื่องของเชื้อ ไตรโคเดอร์มาหรือไตรซาน สำหรับประเด็นสาระในทุกเช้าวันพฤหัสนะครับในเช้าวันนี้เนี่ยพืชเศรษฐกิจที่เราจะนำเสนอเป็นสาระความรู้ความเข้าใจก็จะเป็นในส่วนของเงาะและในส่วนของลองกอง พิทัศกรครับปีการผลิตนี้ ผมอยากจะนำเรียนเลยนะครับว่าปีการผลิตนี้เนี่ยเราได้ทานเงาะที่มีคุณภาพสูงมาก ทั้งผลโตเปลือกหนาเนื้อหนากรอบหวาน ในส่วนของราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าค่อนข้างจะสูงซื้อในระดับ เราทานกันเองก็ห้าสิบบาทมาสี่สิบบาทมาสามสิบบาท ในส่วนของลองกองเองก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่หลายท่านเริ่มหันกลับมามองและก็บ่นเสียดายเพราะว่าปีการผลิตนี้ลองกองที่เป็นลองกองปั้นหรือลองกองช่อที่ส่งไป เพื่อนบ้านนะครับผ่านทางเวียดนามคือตลาดปลายทางก็คือจีนเนี่ยก็อยู่ในราคาที่สูงมาก ปั้นช่อเบอร์ใหญ่สุดก็ได้ถึงหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ไล่ลงมาเป็นลำดับ พี่นักกรครับนี่คือพืชที่มีคุณสมบัติในตามลักษณะตัวเอง ก็อยากจะฝากเป็นมุมมองเป็นจุดที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ฤดูการผลิตใหม่ คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าเหตุผลสำคัญที่เป็นเรื่องที่ทำให้พืชทั้งสองชนิดนี้ มีมูลค่ามีรายได้ในตัวเขาเอง ก็คือเงาะ มีอัตราพื้นที่การลดพื้นที่เพาะปลูกมาตั้งแต่ในอดีตตั้งแต่สมัยโครงการส่งเสริมการปลูกปาล์มน้ำมันไอ้หนึ่งล้านไร่ ในส่วนของลองเกงลองกองเองที่ราคาไม่ดีพี่น้องเกษตรกรไม่ประสบความสำเร็จในการผลิตก็มีอัตราการโค่นล้มเปลี่ยนพืชมาเป็นทุเรียน พอเหตุผลสองอย่างนี้ เกิดขึ้น ก็ทำให้ปริมาณผลผลิตที่เข้าสู่ตลาดเนี่ยลดลงแต่ความต้องการของตลาดผู้บริโภคเพิ่มขึ้นเงาะเองก็ส่งออกไปตลาดปลายทางในประเทศจีนด้วยนะครับประเทศพื้นบ้านในลองกองเองก็ส่งออกเพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ราคานั้นปรับตัวสูงขึ้น ทีนี้เรากำลังจะก้าวสู่ฤดูการผลิตใหม่วันนี้ขออนุญาตนำเรียนว่าเราแค่ให้เห็นภาพให้มุมมองให้แนวคิดที่เราจะทำพืชเหล่านี้ให้กลับมาเป็นพืชเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่าในส่วนของเหตุการณ์ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้น ประการแรกเราต้องเข้าใจครับพืชใดก็ตามที่มีอัตราการลดพื้นที่การเพาะปลูก นั่นหมายความว่าพืชเหล่านั้นจะมีผลผลิตที่น้อยตามหลักเศรษฐศาสตร์ก็คือผลผลิตน้อยราคาก็ต้องแพง ประการที่สองพืชทั้งสองชนิดนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลองกองก็มีการส่งออกส่งออกไปไหนส่งออกไปประเทศจีน เงาะ มีการส่งออกไปประเทศจีนประเทศเพื่อนบ้านผ่านเพื่อนบ้าน ลองกองก็ส่งไปประเทศจีนผ่านเพื่อนบ้าน เพราะเราไม่ได้ขาย ไปให้ผู้บริโภคในเวียดนามนะครับลองกองเนี่ยเราจะเรียกว่าลองกองเวียดนามแต่จริงๆแล้วเขาส่งต่อไปประเทศจีน ซึ่งถ้าเรามาดูในเรื่องแผนการผลิตครับในแผนการผลิตนั้นผมก็อยากจะย้ำว่าอย่างกรณีของเงาะเอง เราก็มีการ ใช้เทคนิคในการที่จะทำให้เงาะออกในช่วงต้นฤดูอาจจะเป็นเรื่องของการทานสารในกลุ่มของเอทิลีน หรือเอทิพอนหรืออาจจะเป็นกรณีเทคนิคในการคว้านกิ่งคว้านต้นอันนั้นก็เป็นเทคนิคหนึ่งหรือในบางพื้นที่ที่มีสภาวะเหมาะสมอย่างเช่นจังหวัดตราดที่ได้รับ ดินทรายจากไอทะเลก็จะออกดอกก่อน ประเด็นต่อมาในส่วนของลองกองเองลองกองเองนั้นก็สามารถที่จะทำได้ในลักษณะของกรณีการทำต้นฤดูทำให้ออกช่วงเทศกาลสำคัญโดยกระบวนการทำสารหรือการใช้ฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนเข้ามาเป็นเทคนิคในการ ดำเนินการเพื่อที่จะส่งเสริมการออกดอกเพื่อทำผลผลิตเข้าสู่เป้าหมายการตลาดก็ทำได้ทั้งสองพืช เพียงแต่ในกระบวนการผลิตหรือในขั้นตอนการผลิตนั้นเราคงจะทำแบบในอดีตไม่ได้คือปลูกไปดูแลไปตามกระบวนการเดี๋ยวออกดอกติดผลแล้วก็ขายคงไม่ใช่นะครับเราจะต้องมีการดูแลมีการวางแผนการผลิตมีการจัดการและมีการเพิ่มปริมาณและก็คุณภาพของผลผลิต ซึ่งในเรื่องของการวางแผนการผลิตผมก็ต้องนำเรียนว่าปัจจัยหลักสำคัญนะครับก็คือสภาพดินฟ้าอากาศและสภาพดินฟ้า อากาศของในภาคตะวันออกในฤดูการผลิตที่กำลังจะก้าวไปนี้เราก็คงอยากจะให้เห็นภาพกว้างๆก่อนว่าในช่วงเดือนหน้าครับเดือนกรกฎาคมจะเป็นเดือนที่มีสภาวะฝนทิ้งช่วงอากาศค่อนข้างจะมีฝนตกน้อยคือตกครับตกน้อยแสงแดดมีความเข้มความเข้มก็คือปริมาณความความ จัดของแสงแดดและก็ความยาวนานความยาวนานก็คือเกินสิบสองชั่วโมงประเด็นตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ไม้ผลแตกใบอ่อนในส่วนที่หนึ่ง ในส่วนที่สองคือจุดสำคัญนั้นอยู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเดือนพฤศจิกายนในปีการผลิตหน้าที่กำลังจะก้าวไปนี้มันจะเกิดสภาวะสำคัญคือฝนจะหมดช้า ดังนั้น ในส่วนของเดือนพฤศจิกายนเงาะจะต้องเป็นใบแก่ ยอด จะต้องเป็นยอดที่สมบูรณ์ ส่วนลองกองก็จะต้องเป็นใบแก่ที่ไม่แตกใบอ่อน ถ้าเรามีสภาพใบของเงาะและลองกองในสภาพนี้โอกาสที่จะทำให้เขาออกดอกในเดือนธันวาคม ก็จะเกิดขึ้นง่าย แต่ปัญหาใหญ่ที่จะเป็นปัญหาด้านการผลิตคือเดือนพฤศจิกายนจะเป็นเดือนที่ฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนหรืออาจจะเลยกลางเดือนไปนิดนึงจะกลายเป็นว่าทั้งเงาะและลองกองอยู่ในสภาวะการแตกใบอ่อน ดังนั้นก็มีเทคนิคอยู่สองประการครับก็คือเทคนิคที่หนึ่งคือทำให้เขาไม่แตกใบอ่อน ถ้าเขาเป็นใบแก่และเทคนิคที่สองก็คือทำให้พืชเหล่านี้แตกใบอ่อนซะก่อน ก็คือเดือนกันยา ถ้าเขาแตกกันยาเดือนพฤศจิกาเขาก็ไม่แตก เช่นเดียวกันครับนี่คือเทคนิคสำคัญที่ต้องนำเรียนย้ำว่าเราจะต้องวางแผนให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพดินฟ้าอากาศ กรณีของการจัดการเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการผลิต ถามว่าในส่วนของเงาะเอง มีเทคนิคอะไรที่จะทำให้เงาะเหล่านี้เนี่ย เจริญเติบโตได้ดีออกดอกได้ดีและก็ผลผลิตมีคุณภาพ เราก็จะมีเทคนิคอยู่สอง อย่างนั่นก็คือกรณีของการทำเงาะให้ต้นสมบูรณ์ก่อน คือหลักการของไม้ผลนั้นก็คือต้องต้นสมบูรณ์ก่อน ในส่วนต่อมา ในด้านของการทำให้เงาะออกดอกเร็วออกดอกสม่ำเสมอนั้น ไม่ใช่ออกนอกฤดูนะครับออกได้เร็วขึ้นสม่ำเสมอขึ้นนั่นก็คือกระบวนการอาจจะมีการใช้ฮอร์โมนเอทิลีน ที่เราทำเรียกว่าทำสาร ในอัตราที่ถูกต้องเหมาะสมก็จะทำให้เงาะไม่แตกใบอ่อนเพราะกระบวนการทาสารเอทิลีนนั้นที่อัตราความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะไปสกัดพลังงานไม่ให้ลงไปที่รากเมื่อรากไม่ได้รับพลังงานไม่แตกใบอ่อนเงาะก็จะออกดอก อันนั้นคือวิธีการที่หนึ่ง ในส่วนของวิธีการที่สองก็คือกรณีของการคว้านกิ่งหรือการคว้านต้นการขั้นคว้านกิ่งหรือคว้านต้นนั้นเป็นเทคนิค ที่ทำกันมาตั้งแต่ในอดีต โดยในส่วนของเมื่อเงาะมีความสมบูรณ์พร้อมคุณภาพใบพร้อม และเราคาดว่า ในช่วงของภาวะอย่างเช่นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีการแตกใบอ่อนอีกถ้าแตกใบอ่อนเขาก็ออกดอกไม่ได้ เมื่อออกดอกไม่ได้เราก็จะไปสกัดไม่ให้เขาแตกใบอ่อนโดยการทำการคว้าน กิ่งหลักใหญ่หรือคว้านต้น เราใช้ระยะเวลาตรงนี้ประมาณหนึ่งเดือนแผลเขาก็จะปิดสนิท เงาะก็จะออกดอกได้เพราะไม่เพราะอะไรเพราะเขาไม่แตกใบอ่อน เมื่อไม่แตกใบอ่อนเขาก็จะออกดอกตามฤดูกาลนะครับซึ่งจะออกดอกได้เร็วกว่ารุ่นอื่นเป็นเงาะรุ่นแรก ในรุ่นธรรมชาติอันนี้คือเทคนิคที่สองในส่วนของเทคนิคที่สามก็คือไม่ทำทั้งสองวิธีไม่ทาสารไม่คว้านต้นคว้านกิ่งแต่ให้เขาแตกใบอ่อนหลังจากนั้นเราก็บำรุงใช้ปัจจัยในการสะสมความสมบูรณ์พ่นปัจจัยให้เขามีพลังงานที่พร้อมเราต้องเข้าใจนะครับว่าเงาะนั้นเป็นไม้ผลเป็นพืชเศรษฐกิจที่ตอบสนองต่อปัจจัยทางใบ และเขาเก็บสะสมพลังงานไว้ที่ปลายยอดเมื่อเงาะแตกใบอ่อนเราก็สะสมความสมบูรณ์ไป ถ้าเขาแตกใบอ่อนไม่มาก ความสมบูรณ์พื้นฐานเดิมดีใช้ระยะเวลาแค่สี่สิบห้าวันเขาก็ต่อดอกได้ ในส่วนของกรณีถ้าต้นสมบูรณ์ไม่พอเขาก็จะใช้เวลาหกสิบวัน ถ้าต้นสมบูรณ์ต่ำเขาก็จะใช้เวลาสามเดือน เพราะฉะนั้นเขาก็ยังออกดอกได้ดังนั้น ในวิธีการตรงนี้ก็คือการใช้ปัจจัยครับปัจจัยไปส่งเสริมทำให้ใบสมบูรณ์ใบแก่เร็วยอดอั้นยอดตันแล้วก็ออกดอกอันนี้เป็นสามวิธีการที่เรานำมาใช้กับเงาะ ในเงาะรุ่นสุดท้ายที่กำลังขายกันเพื่อการส่งออกนี่นะครับก็จะเป็นในลักษณะ วิธีการที่สามนี้ ทำง่ายทำสะดวกและก็ปลอดภัยสำหรับท่านที่ไม่มีความรู้ พี่ราชกรก็จะเห็นภาพนะครับว่าเรายังคงสามารถที่จะดำเนินการได้ เพราะฉะนั้นในกรณีณเวลานี้เนี่ยหากท่านมีเงาะอยู่แล้ว ก็ลองหันกลับมามองดูนะครับ ในการปรับโครงสร้าง ในการปรับโครงสร้างของเงาะเนี่ยผมย้ำเลยนะครับว่า คือถ้าท่านจะทำการปรับโครงสร้างโดยการตัดแต่งเพื่อที่จะให้ทรงพุ่มนั้น ต่ำลงมาเตี้ยลงมา หรือเพื่อที่จะให้ทำงานสะดวก เราต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าเรามีการตัดหนักเงาะจะไม่ออกดอกในปีการผลิตนี้ ดังนั้นเราก็อาจจะใช้วิธีการคือตัดต้นเว้นต้น ตัดแถวเว้นแถว เพื่อที่ยังคงให้เงาะที่เรามีอยู่เนี่ยก่อให้เกิดรายได้ ใน ต้นที่เราในแถวที่เรายังไม่ได้ตัดแต่งแบบตัดหนัก ส่วนต้นที่ตัดหนักหรือร่องที่ตัดหนัก เราก็จะไปเอาผลผลิตในปีการผลิตหน้า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องแสดงต้องให้เกิดความเข้าใจ กรณีที่เราไปตัดหนักทั้งแปลงแปลงนี้เราจะไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับ เราอาจจะมีหลายแปลงถ้าเราเป็นเช่นนี้เราทำได้ กรณีต่อมาสิ่งที่เราควรจะรู้ก็คือเงาะจะต้องสะสมใบให้ได้สามรุ่นใบ ยกเว้นเงาะใหญ่เงาะต้นเก่าเงาะแก่ อันนั้นอาจจะแค่สองรุ่นใบได้ แต่ถ้าเป็นเงาะรุ่นทั่วไปแล้ว เขาต้องใช้ระยะเวลาสามรุ่นใบจึงจะออกดอกได้ ก็เหมือนกับทุเรียนเหมือนกับพืชอื่นๆ เหมือนกับลำไยนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่า ในส่วนของคำว่าสามรุ่นใบนั้น ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเรามีเงาะที่มีต้นสมบูรณ์อยู่ เราเก็บใบเก่าไว้เป็นใบรุ่นที่หนึ่ง เราให้เขาแตกใบอ่อนสองรุ่น เพราะเงาะต้นนี้หรือเงาะแปลงนี้ไม่ได้ผลผลิตในปีที่ผ่านมา หรือให้ผลผลิตน้อย เราก็สามารถที่จะนับใบเก่านี้เป็นใบที่หนึ่งได้ แต่ถ้าท่านมีการตัดแต่งหนัก คือไม่ได้ถึงกับ half pruning คือตัดหนักครับ แต่ว่าตัดแต่งมากเกินไป ใบที่อยู่ไม่มีเหลือ คือมีใบแต่เมื่อแตกใบอ่อนเขาก็จะเสื่อมสภาพ เพราะฉะนั้นในเงาะเหล่านี้เนี่ย มันจะต้องสร้างถึงสามรุ่นใบ ผมอยากให้ท่านเข้าใจในประเด็นว่าใบ ของเงาะเป็นโรงครัวที่สำคัญ เป็นโรงครัวที่มีคุณภาพ เรา ให้พิจารณาดูว่า เราจะเก็บรักษาใบรุ่นใหม่ในต้นที่ไม่ให้ผลผลิต ในต้นที่สมบูรณ์ หรือในต้นที่ให้ผลผลิตน้อยเก็บไว้ได้ ไม่ต้องไปตัดแต่งตามสูตรครับ มีโอกาสคุยกับบางท่านเห็นการแต่งทุเรียน ผมเรียนย้ำเลยนะครับว่า ท่านแต่งจนกระทั่ง กิ่งเหล่านั้นผอมกิ่งยาว กลายเป็นประเด็นปัญหาก็คือไม่ออกดอก ออกดอกมาก็ไม่สามารถควบคุมปริมาณดอกได้ บอกออกดอกออกมาติดผลก็ไม่สามารถควบคุมผลผลิตได้ เพราะว่าไม่มีแหล่งเก็บพลังงานเลย กลายเป็นผลเสียหาย แล้วก็เป็น <laughs> คำถามกันมากมายนะครับ ก็ลองพิจารณาเช่นเดียวกับในส่วนของเงาะ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ ต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
เราฟังสาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับ ทีนี้เราหันมาดูในส่วนของ ลองกองบ้าง ในกรณีของลองกองนั้นเราก็ทราบอยู่นะครับว่ากระบวนการ ผลิตเนี่ย ในช่วงระยะช่วงแรกเนี่ยลองกองจะเป็นลองกองภายในประเทศ ก็ขายภายในประเทศแต่พอมีปริมาณมีคุณภาพก็จะเป็นลองกองเพื่อการส่งออกที่เราเรียกว่าลองกองเวียดนาม ในกระบวนการผลิตลองกองนั้นก็จะมีระบบของการผลิต ในด้านของเทคนิคนั่นก็คือกรณีที่หนึ่งคือกรณีของการทำสาร คำว่าคำว่าทำสารของลองกองนั้นก็คือการใช้ตัวฮอร์โมนตัวพาโคบิทาโซนหรือแพคโคบิทาโซน ก็แล้วแต่จะเรียกก็คือสารทุเรียน ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าลองกองนั้นให้ดอกออกผลผลิตเหมือนกับทุเรียนก็คือตามลำต้น แต่ประเด็นมันมีอยู่ว่า ในส่วนของ ลองกองนั้นคุณภาพของใบลักษณะพฤติกรรมของใบความหนาของแว็กหรือไขของใบที่มีความหนาเหมือนกับมังคุด ดังนั้นในระบบของการจัดการการให้น้ำการบำรุงการแตกใบอ่อนเหมือนมังคุดแต่ พิเศษที่แตกต่างจากมังคุดคือ มังคุดทำสารไม่ได้แต่ลองกองทำสารได้ดังนั้นในกระบวนการทำสารก็คือการใช้ตัวฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนนั้นเราสามารถให้ได้โดยการทางดินคือ เหมือนกับมะม่วงครับคือราดลงไปในตำแหน่งทางดินที่ตรงตำแหน่งบริเวณโคนต้น อันนั้นคือวิธีหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เราจะใช้สารชนิดผง และ จะทำเฉพาะในส่วนของต้นที่สมบูรณ์เท่านั้น ในส่วนของต้นที่สมบูรณ์เราเลือกทำต้นที่ไม่สมบูรณ์ต้นที่ไม่สมบูรณ์พอเราก็จะไม่ไปทำดำเนินการเราก็จะปล่อยให้เขาพัฒนาซ่อมแซมตัวเองต่อไปฉะนั้น การทำเช่นนี้ก็จะเป็นเลือกดำเนินการต้นที่สมบูรณ์ใบแก่ใบหนาแน่นโดยการราดทางดิน หลังจากนั้นถ้าต้นอื่นหรือในระยะเวลาถัดไป กรณีที่มีการแตกใบอ่อนในเดือนตุลาเดือนพฤศจิกายนเราก็สามารถที่จะเอาเทคนิคการพ่นสารของทุเรียนทางใบมาใช้กับรองกองแต่ว่าก็ต้องเป็นอัตราของความเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าสารชนิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งลิตรก็ต้องต่อน้ำสองร้อยลิตรถ้าเป็นชนิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องเป็นลิตรครึ่งต่อน้ำสองร้อยลิตรถ้าเป็นชนิด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องเป็นสองกิโลหรือ สองลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรอันนี้คือกรณีที่สองคือพ่นทางใบ เมื่อเกิดการผิดพลาดในการแตกใบอ่อน เราจะเห็นนะครับว่าลองกองก็มีทางเลือกเยอะนี่ ต้นสมบูรณ์เราก็ทำต้นไม่สมบูรณ์เราก็ไม่ทำกรณีที่สอง ลาดทางดินไปแล้วถ้ายังพลาดเราก็พ่นทางใบได้อีก ประเด็นต่อมาก็คือ การทำลองกองนั้น ถ้าต้นสมบูรณ์จะได้ช่อดอกสมบูรณ์และถ้ามีการแต่งดอกมีการควบคุมระบบการผลิตที่ดีก็จะเป็นลองกองปั้นหรือลองกองช่อถ้าลองกองต้นที่ไม่สมบูรณ์มีปริมาณใบน้อยแล้วบังคับให้ออกดอกมาก ดอกช่อสั้น อัตราการติดผลต่ำก็จะกลายเป็นกระซ้าซึ่งก็จะไม่ได้มูลค่าหรือไม่ได้ราคา เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องของการวางแผนการผลิตลองกองเพื่อการ จำหน่ายโดยเฉพาะ เพื่อการส่งออกไปต่างประเทศ ดังนั้นโดยสรุปเราก็สามารถที่จะทำลองกองได้ ในส่วนของสองวิธีการก็คือ การให้เขาออกโดยกระบวนการทางธรรมชาติอาจจะเป็นรุ่นแรกรุ่นธรรมชาติหรือจะเป็นรุ่นหลังอันนี้เนี่ยอยู่แต่ละพื้นที่แต่ละคุณภาพของใบ แต่ถ้าเราต้องการที่จะลดความเสี่ยงและต้องการให้ออกดอกที่แน่นอนเราก็จะเป็นเทคนิคในการผลิตที่สองก็คือกระบวนการทำสารหรือการใช้ตัวฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนเข้ามาเป็นส่วนร่วมสนับสนุนตรงนี้เป็นแค่กรณีการวางแผนการผลิตเพื่อให้ออกดอกแต่ ครั้นพอมาถึงในส่วนของช่วงดูแลผลผลิตก็จะมีความแตกต่างกันนะครับอย่างกรณีของเงาะก็จะต้องเป็นผลใหญ่เปลือกหนาขนแข็งแรงมีสีความสะอาดมีความ สดใส เพื่อที่จะให้เขามีความคงทนต่อการเดินทางการขนย้ายการส่งออก ลองกองเองก็จะต้องเป็นลองกองปั้นที่มีลักษณะที่ยังไม่สุกเกินไปนะครับมีความแข็งแรงเป็นลองกองช่อใหญ่ สามารถ มีระยะเวลาในการเดินทางได้เพราะในปัจจุบันเนี่ยการเดินทางแค่ สามสี่ วันก็ถึงตลาดปลายทางแล้วนะครับ ถ้าเงาะเนี่ยจะไปทางภาคเหนือส่งเข้าไปโดยรถไฟ ส่วนลองกองนั้นอาจจะเข้าทางกัมพูชาหรืออาจจะไป ในส่วนของทางรถทางไปเวียดนามอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ว่า สรุปว่าการเดินทางระยะเวลานั้นค่อนข้างจะเร็ว ดังนั้นพืชทั้งสองชนิดนี้ที่พี่น้องเกษตรกรมีอยู่ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนพืชเพราะอย่างน้อยเขาก็เป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ลดความเสี่ยง เหมือนดังตัวอย่างในปีที่ผ่านมาหลายท่านไม่ได้ทุเรียนครับหรือได้น้อยมากแต่ท่านกลับมาได้ลองกองแทน สำหรับวันนี้ของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ